สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วประเทศที่เคารพรักครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับ พี่น้องครับช่วงนี้นะครับหลายๆคนเป็นห่วงเรื่องว่าอุบลบ้านเฮาหรืออีสานบ้านเฮาน้ำสิท่วมหรือไม่เพราะว่าพายุมาวังสองสามมือวังหันนักแห้งนะครับแล้วก็หลายๆบ้านหลายๆครอบครัวคลิปที่แล้วผมปล่อยบรรยากาศน้ำ แม่น้ำมูลให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศเขื่อนแม่น้ำมูลมื้อนี้ครับรีสอร์ทผมครับที่นี่คือรีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับมีโอกาสมาเที่ยวนะครับเด้อมาเบิงว่าช่วงฤดูหนาฝนหน้าน้ำฝนตกพายุหนักๆน้ำอยู่หนารีสอร์ทผม สิเป็นจังไดครับว่าหลายๆ คนว่าน้ำท่วมบ่พี่จอนนี่มาเบิงว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาตรวจงานมาประชุมลูกน้อง และมาดูความเรียบร้อยของรีสอร์ทจอนนี่มือปราบอำเภอสิรินธรครับมีโอกาสมาเที่ยวนะครับเด้อ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก สอง เบอร์อะไร เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า หรือเพจรีสอร์ทจอห์นนี่มือปราบเข้าใน Facebook เลยครับ พิมพ์ว่ารีสอร์ทจอห์นนี่มือปราบบรรยากาศมองนีล่มลื่นสวยงามครับเขียวบางที่หญ้าบ่มีหอนหญ้าไว้นะครับ คนสวนผมดูแลอย่างดีนะครับ นี่แค่ทางเขาไปพี่น้องครับ อ่าด้านหน้าจะมี reception นะครับ นะฮะ reception ต้อนรับนะครับ ลานจอดรถสะดวกสบายดูครับลานจอดรถกว้างครับ จอดได้เป็นร้อยๆคันสำหรับช่วงนี้จะมี มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการมีลูกค้ามาใช้บริการจัดเลี้ยงงานเกษียณเลี้ยงสัมมนา เลี้ยงหมู่คณะปาร์ตี้บริษัทต่างๆ เยอะแยะนะครับ นี่สามารถจอดรถได้เป็นร้อยๆคันนะครับมา ร่มรื่นครับที่นี่ออกแบบด้วยความร่มรื่นต้นไม้นานาพันธุ์สวยขจีนะครับ มาเขามาปุ๊บจะเจอโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ นี่ครับไม้ขนาดใหญ่นะครับโซฟาไว้ให้ต้อนรับเวลาลูกค้ามานั่งรอรับ มีพนักงานเดี๋ยวรอบ ต้อนรับ มีเสื้อยืดมือปราบไว้คอยบริการ มีรูปหลวงปู่ชาโอ้โหบรรยากาศครับร่มรื่นด้วยไม้นานาพันธุ์นะครับ นี่เขียวขจี ผมปลูกเองไม่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ พี่น้องครับเบอร์นี้ครับมาแล้วสิเห็นความร่มรื่นของรีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับ เขียวหญ้าเขียวงามนะครับสวัสดีจ้าน้องฝนนี่คือผู้จัดการรีสอร์ทนะครับ น้องฝนนะครับอ่าสวัสดีค่ะน้องฝนเป็นไงมันอีกความเรียบร้อยโอเคนะน้องเนาะ อ่าเรียบร้อยนี่คือผู้จัดการรีสอร์ทพนักงานต้อนรับนะครับ แล้วมีน้องเชษนะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกอ่า ลูกค้าคอยยกของยกหยังหรือคอยบริการทั่วไปของทางรีสอร์ทโอ้ต้นไม้แพนดูครับเขียวงาม อ่าเขียวงามนะครับ เป็นอาม่านี่ต้นไม้ผมอ่าต้นเอียงนอดอกเหลืองๆผมพี่น้องครับ ตอบเนี่ยครับผมลืมแล้วว่าชื่อดอกอะไรครับ ที่มันเป็นดอกสีเหลืองๆ อ่าต้นยังวะ ต้น จำไม่ได้ครับ กำลังมันกำลังเลื้อยเป็นซุ้มอุโมงค์ต้นไม้แต่เสียดายต้นนี้เด้จังว่ามันจะสิตายหรือสิยั่ง นะครับนี่ ย่านมยั่งอยู่นะครับ เออเขียวครับ บรรยากาศรีสอร์ทครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าท่านใดอยากมาพักรีสอร์ทมาอุบลราชธานีอย่าลืมพลาดที่นี่ ความร่มรื่นความเขียวขจีความงามบรรยากาศรีสอร์ทติดริมน้ำนะครับ จอนนี่รีสอร์ทอำเภอสิรินธรห่างจากวัดภูพร้าวเพียงเจ็ดกิโลเมตรห่างจากวัดภูพร้าวเพียงเจ็ดกิโลเมตรห่างจากเขื่อนสิรินธรเพียงห้ากิโลเมตรห่างจากช่องเม็กเพียงสิบกว่ากิโลเมตรนะครับอยากมาเที่ยวด่านพรมแดนช่องเม็กหรือจะมารอไปเที่ยวประเทศลาวหาที่พักสบายๆราคาถูกมาที่นี่เลยมีร้านอาหารในตัว สวัสดีครับพี่ปูพี่ไล่นะครับโอ้นี่ครับทีมงานแม่บ้านต้นไม้นะครับหน้าห้องพักสวัสดีครับแถวสองจะเป็นเตียงคู่นะครับ นั่งหน้าบ้านเราจะอู้ลมลื่นเขียวจีแพนแพนกล้องดูบรรยากาศ ศูนย์ หก สองครับเจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้ามาอุบลอย่าลืมนะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ ที่นี่นะครับอืมสามารถรองรับคณะจัดทัวร์ของท่านได้เลยหรือท่านจะมาเลี้ยงเกษียณจะมาเลี้ยงวันเกิดมาปาร์ตี้บริษัทของท่านหรือหมู่คณะหรือจะมาบรรยากาศคู่รักหรือจะมาแบบเพื่อนฝูงมาครอบครัวเรายินดีต้อนรับนะครับราคาหลักร้อยแต่วิวหลักสิบล้านนะครับหลักร้อยล้าน นะครับบรรยากาศร่มรื่นเขียวขจีครับเบิ่งที่แล้วครับต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ครับพี่น้องครับงามงาม อ่า เขียวเนาะใหญ่เนาะ แล้วมันมีต้นไม้ตายอยู่หนาแถวเออยู่สองต้นมันหรือต้นเดียว
สองต้นค่ะ
อ่าต้นต้นนี้ต้นตายสองต้นเดี๋ยวผมจะเอามาเปลี่ยนต้นนี้ต้นนี้ผมก็ซึ่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับนี่เขียวของผมแล้ว เขียวงาม นะครับ ร่มรื่นครับแม่บ้านเพิ่นกำลังปัดกวาดทำความสะอาด นี่พอเลยปุ๊บเราก็จะเดินมายังแถวหน้านะครับ แถวด้านหน้าต้นไม้นานาพันธุ์นะครับกล้องแคนสวยๆโอ้ ต้น อ่าชุมแสงอันนี้คือชุมแสงนะครับนี่เห็นไหมครับชุมแสงต้นนี้ของผม ร่มรื่นสวยงามนะครับ ร่มรื่นสวยงามบรรยากาศรีสอร์ทด้านหน้านะครับแถวหน้านะครับ สวัสดีครับแม่จูม นะครับ อ่า ร่มรื่นนะครับมามาดูน้ำบรรยากาศนะครับติดริมน้ำลำโดมน้อยนะครับ ลำโดมน้อยเขื่อนสิรินธรโอ้บรรยากาศสวยงาม อ่ามาเดินขึ้นชั้นสองตรงนี้ทำเป็นศาลาให้ให้นักท่องเที่ยวลูกค้ามานั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตนั่งผ่อนคลายนอนเล่นนอนเว้นได้เลยครับสวยงามครับ นี่ บรรยากาศสุดสวย กล้องแพนไปถ่ายไปด้านให้เห็นน้ำยืนจากนู่นถ่ายไปนี่เออเห็นวิว นี่คือรีสอร์ทจอนนี่มือปราบอินดี้ครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านมาอุบลพี่น้องครับมาเที่ยวนะครับเด้อบรรยากาศสวยงามร่มรื่นนะครับต้นไม้นานาพันธุ์มีที่ท่องมีที่พักผ่อนหย่อนใจคุณนะครับโอ้เป็ดหน่อยก็อยู่พุ่น โอ้แสดงว่าเวลาพายุเข้าน้ำตกน้ำท่วมรีสอร์ทผมน้ำจะลดลงครับเพราะว่า เปิดเขื่อนปากมูลน้ำลำโดมหน่อยเขาจะต้องไหลลงแม่น้ำมูลน้ำลำโดมก็จะถูกลดลง เป็นความโชคดีของผมนะครับที่รีสอร์ทน้ำบ่ท่วมอ่าแผนกล้องสวยๆเห็นบรรยากาศน้ำ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า มาอุบลมาพักครับอ่าราคาเริ่มต้นเก้าร้อยเก้าสิบบาทรวมอาหารเช้านะครับ มาพักผ่อนได้เลยหากต้องการความสงบความร่มรื่นบรรยากาศธรรมชาติที่คุณอยากมาพักผ่อนแบบต้องการความสงบความร่มรื่นและอากาศดีๆอยู่คือทีมันอยู่ทั้งผู้นะครับระดับน้ำมันสูงกว่าแม่น้ำมูลน้ำก็เลย ลดลงนะครับอากาศมองนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับต้นไม้บางทีแหละครับนี่ต้นงาม ร่มรื่นพี่นังนี่ สุดยอดเลยครับแม่จูมเพิ่นกะ อ่าแม่บ้านเพิ่นกำลัง ดกหญ้าครับ ความสวยงามต้องขอบคุณแม่จูมนะครับซึ่งเป็นคนสวนแม่บ้านที่ดูแลความสะอาด นี่ ผ่านมาพี่น้องมาเที่ยว รีสอร์ทจอนนี่ครับ อำเภอพิสิรินธรครับอ่า บรรยากาศสวยงามนะครับคุณนะร่มรื่น โอ้ โอ้อากาศดีแห้งพี่น้องอากาศดีแห้งนะครับไปผมพายางเบิงทางโซนร้านอาหาร ดูครับพี่น้องห้องพักติดน้ำอากาศดีๆต้นไม้ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้อง ดูครับพี่น้องครับเขียวขจี นะครับ มาตกปลาก็ได้นะครับอยากเอาเบ็ดมาตกปลาก็มาตกปลาได้หรืออยากมาปั่นเรือคายักก็ได้มีเรือคายักบริการฟรีนะครับมีเรือเป็ดบริการฟรีหรืออยากลงเล่นน้ำก็ได้เลยครับน้ำตื้นซ้ำหัวเข่าซ้ำแอวเนี่ยครับสามารถพาลูกเต้ามาเล่นน้ำได้เลยบรรยากาศมีสองแถวแถวหน้าจะเป็นเตียงเดี่ยวแถวหลังจะเป็นเตียงคู่นะครับ อ่า บรรยากาศดีพี่น้อง สุดท้ายต้นไม้ก็ตายตายหนึ่งต้น อ่าชุ่มแสงผมก็งดงาม สวยงาม นะครับบรรยากาศร่มรื่น เขียวขจี โอ้โห เสียงน้ำไหล ดูครับพี่น้องครับเสียงน้ำไหล ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า โทรได้เลยครับโทรหาแอดมินได้เลยคุยเฉพาะเรื่องจองที่พักนะครับติดต่อผมไม่สามารถติดต่อได้นะครับถ้าอยากเจอผมต้องตามมาหาผมไม่เจอถ้าจะคุยธุระกับผม หากจะเจอผมไปเจอผมได้ที่ร้านจอห์นนี่แซบหรือจะมาเจอผมที่มาพักรีสอร์ทผมได้เจอผมแน่นอนนะครับมีโอกาสมาครับอำเภอสิรินธรนะครับแผ่นดินเจ้าฟ้าประทานนามนะครับอำเภอสิรินธรครับเป็นอำเภอที่สวยงามมีรีสอร์ทมากมายนะครับมีของพี่ๆน้องๆผมผู้ประกอบการเยอะแยะมากมายในอำเภอสิรินธรมีร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายพัทยาน้อยหรือรีสอร์ทโรงแรมหรูๆงามๆนะครับก็เป็นพี่น้องผู้ประกอบการนะครับต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันอยากไปเที่ยวเลือกเที่ยวได้เลยมีแต่ที่สวยๆนะครับหรืออยากจะมาหาจอนนี่ยินดีต้อนรับที่นี่ครับรีสอร์ทจอนนี่มือปราบ อำเภอสิรินธรนะครับ โอ้ โซนหน้านี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารจัดเลี้ยงนะครับนี่อาคารคลาสสิกนะครับมีที่นั่งให้สามารถนั่งปิ้งย่างได้เลย บางคนอาจจะมาตอนเย็นๆเรามีเก้าอี้คอยคอยบริการนั่งปิ้งย่างสามารถเอาเอากุ้งเอาปลาเอาหอยมาเผาปิ้งย่างตอนเย็นๆอากาศบรรยากาศอย่างนี้เลยครับวิว the best ดูครับ แพนเบิ้งทางคุณครับพี่น้อง งดงาม นี่ นี่คือรีสอร์ทจอนนี่มือปราบครับพี่น้องนะครับบรรยากาศติดรีสอร์ทเลยมีศาลามี อ่าผ่านมาอุบลอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแวะมาให้กำลังใจกันนะครับบ่ได้แพงอย่างที่คิดราคาหลักร้อยแต่วิวหลักสิบล้านนะครับมีอาหารเช้าคอยบริการสามารถพาครอบครัวพาลูกพาเต้าพาหมูพาผู้สาวมานอนพักผ่อนได้เลย ดูครับสวยงามเขียวขจีต้นไม้ ที่นี่อากาศนี่ครับบอกได้เลยพาคุณพ่อคุณแม่มาพักผ่อนนะครับโอโซนเขียวหายใจเอาโลดอยู่นี่มันอยู่อยู่บนภูอยู่ทั้งภูเขานะครับเนาะอากาศมันดีครับ ยามเช้าๆมาตื่นมาเนี่ยฟังยามแรงฟังเสียงน้ำไหล นะครับอืม สวยงามครับพี่น้อง ฝนตกว่าเอ๋มื้อเช้า บอแม่นบอ นี่ครับนวลนี่คืออาคารร้านคาเฟ่ร้านอาหารเรามีอาหารไว้คอยบริการท่านไม่ต้องออกไปทานข้าวข้างนอกคุณมาพักที่นี่เรามีอาหารไว้บริการคุณจะสามารถมาพักมาทานข้าวกับครอบครัวเรามีเก้าอี้คอยบริการท่านยามแรงๆหรือจะเอาแบบเก้าอี้แบบปิกนิกเก้าอี้ต่างๆนะครับบรรยากาศดีนะฮะที่นี่ครับบรรยากาศเบิ่งครับแว่นเบิ่งวิวด้านหลังผมนี่แหละครับมีแต่ต้นไม้เขียวๆหรือจะแพนไปดูน้ำน้ำได้ไหลสู้เบิ่งน้ำไหลพี่น้องเขาเบิ่งนะอืมมีเรือเป็ดเรือคายักไว้คอยบริการพร้อมนะครับผ่านมาอุบลราชธานีอยากมาอำเภอสิรินธรนะครับมาเที่ยวครับมีหลายๆหม่องให้เลือก ผมก็ขอแนะนำหมองนี้น้ำก็คือจอนนี่รีสอร์ทนะครับต้นไม้เขียวงาม ครับผ่านมาอุบลราชธานีครับสุดท้ายนี่ไม่มีหยังหลายฝากเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขอทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาให้กำลังใจนายดาบคนนี้ด้วยนะครับรีสอร์ทจอนนี่มือปราบอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับแผนไปดูครับบรรยากาศเขียวงาม สวยงาม ดูดิครับ เห็นน้ำพร้อม งามปะ โอเคครับสวัสดีครับ